สวัสดีครับอยู่กับผมสันติครับวันนี้เราจะมาเล่นแบบ
ของผมสามสาม
นานนาน
ปลากุกันเยอะ
ศูนย์ ออกมาจากตอนนั้นอายุประมาณสิบเจ็ดสิบแปด
นะครับ
มันใช้จนแบตมันบวมจนปิดฝาท้ายไม่ได้
ผมเคยบอกไป ผม ผมยังไม่ลง
บวมบวมบวมหนัก
วันนี้ผมจะลงคลิปนะครับ
ชาร์จชาร์จแบตเตอรี่ห้านาทีนี่ร้อยเปอร์เซ็นต์เลย
อันนั้นผมหัวร้อนผมเลย
ห้านาทีเต็มแต่ว่าถอดออกมานี่หมดเหมือนกัน
ผมเลย
แต่แบตมันเสื่อมไง
นี่มาเล่นมาปลากุกันตามที่มา
ใครมีนี่แบบช่วงนั้นนะ
ขอกัน
โอ้โห โอ้ยตอนแรกมีเพจ มี
มาแล้วครับผม
มีแบบเพจเจอร์
โทรแล้วครับเลย
แพ็กลิงก์แพ็กลิงก์แพ็กลิงก์
แพ็กเออแพ็กลิงก์แล้วก็มีแบบไอ้นี่ทักออกมาไม่มีใครส่งกูแม่งเข้าตู้โทรศัพท์ส่งข้อค่วามหาตัวเอง
ใช่กันแล้วครับ นานี
โนเกียจะมีจะมีอยู่สองรุ่นที่ Never Die
เออ แล้วก็มาเนี่ยแหละ สามสามหนึ่งศูนย์
รุ่นแรกก็คือสามสามหนึ่งศูนย์ที่เป็นจอขาวดำ
ตื้อดื้อดื้อตื้อดื้อดื้อดื้อ
รุ่นที่สองที่เป็นจอสีฟ้าก็คือแปดสองห้าศูนย์
เนี่ยผม
เขาเรียกว่ารุ่นผีเสื้อ
ผมไม่เคย ผมไม่เคยเล่นไมน์คราฟมา
ตัวแบนๆเล็ ก
ใช่
เหมือนนะผม
ๆไม่ทัน
มันจะมีเจ็ดสองห้าศูนย์กับแปดสองห้าศูนย์
แต่ผมไม่เคยปากกลัวเลย
เออ
แต่ทัน
ว่าครับ
รุ่นใบไม้แล้ว
ถ้าดูในคลิปไมน์คราฟจะไม่เห็นนะ
ไม่รู้
อุ้ยรุ่นใบไม้มารุ่นหลังแล้ว
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
รุ่นหลังแล้ว
อ๋ อ
เออใบไม้มารุ่นหลังแล้ว
subscribe กดกระดิ่งกิ๊งๆด้วยครับ
ช่วงนั้นน่าจะเข้า เอ่อเข้าเรียนเข้าเรียนที่กรุงเทพช่วง
อันนี้โคตรยากครับ ยากจริงอะดาบ
แล้วก็จะมีรุ่นท็อปของเขาที่ออกมา
ใบไม้
เนี่ยคือ skin
แปดแปดห้าศูนย์ไอตัวที่แบบกดเสร็จแล้วสไลด์ชักขึ้นมา
อาทิตย์ต่อครับ
เออ
มันยากจริง
ก็ก็ยังก็ยังก่อนที่เป็นใบไม้
เออ
เนี่ยถ้ากระโดดทันก็
อันนี้เขาเรียก
ใบไม้นี่ยังใหม่อยู่
ใครกระโดดทันก็มา
คือ คือเอาอย่างนี้ต้องบอกว่า
อันนี้หน่อยครับ
Never Die จริงๆอ่ะต้องสามสามหนึ่งศูนย์
อย่าลืมมา
อ่าอันนี้
จะไป
บ้านผม
รู้จัก
รุ่นไหนก็ยังแบบคือไอ้
ด้วยนะครับ
อันนี้คือจอขาวดำ
นี่เขาอยู่ อ่าแต่พอเป็นเป็นสามสามหนึ่งศูนย์ปุ๊บมันจะกระโดดมาเป็นเจ็ดสองห้าศูนย์เจ็ดสองห้าศูนย์ก็จะแบนๆเล็กๆหน่อยแล้วก็จะมาเป็นแปดสองห้าศูนย์ซึ่งมันจะเหมือนปีกผีเสื้อที่มันจะแบบ
เนี่ยกลับได้แล้วครับ ถ้าผมได้อย่าลืมกดไลค์กด แต่ผมให้เงินเลยศูนย์บาท นะครับ
เขาเรียกว่ารุ่นผีเสื้อ
ตรงปุ่มอ่ะ
ผม
ปุ่มมันจะเป็นแบบชี้ๆขึ้นมาเป็นแนวขวางหน่อย
เนี่ยมันกดมันกดช้าเกินไปครับ
แล้วจะเป็นจอสี
งั้นผมเปลี่ยน skin
เออเป็นอารมณ์จอสีรุ่นแรกๆแล้ว
ผมไปรับเปลี่ยน ครับ
จอสีนี่ไม่ใช่จอสีนี่
ก็จะเป็นชัก
อืมครับ
ไฟสีฟ้าเฉย
ไฟสีฟ้า <laughs> ไฟสีฟ้า
ก็คือแอคทีฟตบช่วยของอันนี้ครับ นะคร
โอ้ยนั่งนั่งันาน
บ วันนี้ผมจะมา เล่นจนกว่าจะได้ครับ
แล้วก็จะมาเป็นไอ้นี่แหละใบไม้
ผมชอบ skin
หลังจากชักก็จะเป็นใบไม้ถ้าจำไม่ผิด
ๆอ่ะเนี่ยนี่คือแปดสองห้าศูนย์เห็น
เออ oh my god
อ๋อ
ภาพแล้วไหม เอ
ใครก็ได้บอ
อ๋อแล้ว
อนี่
กว่า คน
ต้องเห็นภาพถ้า
น้องก็
นี่
ถ้าพูดรุ่นอย่างเงี้ย มองไม่เห็นภาพ
แปดสองห้าศูนย์ตัวเนี้ยแนวคือแบบ
น่ะถ้าเกิดใครกระโดดทันอย่าลืม
พอถัดจากสามสาม
มาเล่นด้วย
ไอ้สามสามศูนย์จะเป็นตัวเนี้ยที่มาเป็นจอสี
แต่ก่อนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์
ตัวเนี้ยสองรุ่นเนี่ยเป็นรุ่น
พี่นัท
กดกระดิ่ง
ฮะ อ๋อ
อย่าถามพูด
ให้มันยาก
เอานางทางไกล
แล้ว
อ๋อโอเคโอเค
โอ้โหเด้
นางทางไกล
ไปไหน บ้านไกลไหน
จริง
นู่นน่ะปืออะไรนะปือเกียน
เดี๋ยวกลับเหมือนกันกลับเหมือนกันไม่เป็นไร
ร่อนทองนู่นน่ะ
ครับ
ต้นทอง
กี่กิโลนะปือเกียนอ่ะ
ปุ่นปือเกียนปุ่นประมาณเกือบสามสิบโลเลยมอไซค์แล้วแม่
ขี่มอไซค์
คนเดียวนี่นะแมน
นี่มาดูแบบกัน
เวลาวันไหนที่ meeting นี่คือแบบ
อันนี้นะคะ
นางจะแบบคือทุกคนต้องห่วงนางอ่ะเพราะไกล
ผมขออนุญาตบอก
เออ
ไกลกว่าชาวบ้าน
ไกลไหมขนาดนี้ บุรีรัมย์ไปกับ ขับรถยังเหนื่อยเลย อันนี้
ไม่บางทีถ้าแบบมีมีโมเมนต์ก็จะต้องแบบเอาขึ้นกระบะหลัง
อันเนี้ยแปดแปดห้าศูนย์
<laughs> ให้ไปส่ง
ต้องต้องหาที่อยู่แถวแถวนี้
โอ้ย โอ้ยพี่พูดจนถูกปากหนูถูกแล้ว
อ๋อเป็นหน่อยอยู่เออลูกยังหน่อยอยู่ลูกยังหน่อยอยู่ ได้งั้นเดี๋ยวรอให้ลูกโต
เออ
ถ้ามีผู้ชายอยู่แถวนี้ก็จะนอนอยู่ค่ะไม่มีผู้ชายเออ ต้องหาไง
เออ
หาไม่ได้ไม่มีใครเอา
เนี่ยมันยากมาก
หาให้มันหน่อย
โอ้ยแต่หนูยังเอาตัวไม่รอดเลย
ไม่ครับ
ไปแล้วนะพี่นัท
ครับผม
ไปแล้วพี่สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดี
บาย
สวัสดี
ครับ
บายสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดี
ถึงแล้วไลน์มาบอกด้วย
ค่ะ
ค่อยๆไปเด้อ ใช่
ทำไม
ส่งเคมใช่
โอ้ตั้งนาฬิกา
เป็นฟองอากาศ
มันไอ้นี่ไงมันชื้น อากาศมันชื้นเดี๋ยวคงหายแหละ ไม่งั้นก็ไปใส่ถังข้าวสาร หาย
ต้องไปใส่ใส่อะไร
ใส่ถังข้าวสาร อันนี้รุ่นโบราณนี่คนโบราณนะถึงรู้
แบงค์แบงค์เปียกเหรอครับพี่ แบงค์เปียกก็ต้องใส่ถังข้าวสาร
หายอะดิ
นะ
หาย
ฮะ
แบงค์ยี่สิบคงไม่หายนะ
มองมองมองตามเลยมองตามเลย
โอ้ยนะ
แบงค์ยี่สิบคงไม่หาย
มองตาม
เออ
อาจจะไม่หาย
อาจจะ
เปียกมาอย่างเงี้ยโอ้ยแบงค์เปียกอย่างเงี้ยมองตามเลยรีบรีบหุงข้าวเลยเตรียมล้างหม้อหุงข้าว
ไม่ไม่ไม่แต่ของเราคือเอาแบบว่าไม้หนีบผ้ากลางปากพัดลมพอ
ถ้าแบงค์เปียกแล้วก็ใช้แบบเปียกๆ
ขอฆ่าตัวตายเลยจ้า
ปากพัดลมหน่อย ให้ดูดีหน่อย
เล็กขับรถดีๆขับรถดีๆเจอผู้ชายอย่าอย่าอย่าขับต่อให้จอดข่มขืน
ไม่ใช่เขาข่มขืนมานะ มันน่ะข่มขืนเขา
ช่วงนี้เศรษฐกิจแย่ของขาด
หนเนี่ย
เดี๋ยวเมื่อกี้นี่ คุยกับพี่แหม่มอยู่ บอกว่าจะไปตะวันแดง และอันนี้ไม่
ไม่บอก
และอันนี้มันเสริมอะไร
ไปด้วย
ไปด้วย
ไม่ คือถามอ้ำเราไม่เราเข้าใจไง คือน้องก็ยังเที่ยวเที่ยวอยู่ เออ ได้โอเค แต่ไอเนี้ยมันเกี่ยวอะไร
มันคืออะไร
ซ้อมซ้อม อุ่นเครื่องอุ่นเครื่อง
แล้วถ้าไปอยู่กับใคร
นะ
ถ้าไปอยู่กับใคร
เมื่อกี้จะเล่าให้ฟัง มีอยู่สองรอบ แม่อยากไปเที่ยว อันนี้พ่อไม่อยู่ พ่อไปทาไปต่างจังหวัด แม่อยากไปเที่ยวแม่เลยบอกว่า น้องตังครับ เดี๋ยวมาม่ามามาม่าไปซื้อวิกให้ที่เซเว่น อยู่กับยาย แม่กลับเช้า วิกมันซื้อไกลมากเลยเหรอครับ และ
อ๋อมีคนดูให้
รอบ เอ่อรอบที่สองเล่นวิกอีก ไม่ต้องเล่นแล้วครับ จะไปไหนก็บอกตรงๆเลยครับ ไอ้ไอตอนแรกเราไม่กล้าบอกไงว่าเออไปอย่างงี้นะ แล้วเคยพาไปอยู่สำนักงานเกษตรตอนที่ว่าไปช่วยงาน เขาก็กินเหล้ากินเบียร์กัน ตั้งแต่นั้นมาคือแม่ไม่กล้ากินต่อหน้าลูกตาครับรู้ไหมว่าการกินเบียร์มันไม่ดีนะครับกินแล้วตกนรกตาเงือบแล้วตาเลิกกินเลย <laughs> ตั้งแต่นั้นมาคือแม่ไม่กล้ากินให้ลูกเห็น
เด็กสมัยนี้หลอกยาก
เออจริงๆต้องบอกตรงๆอ่ะ
ต้องต้องพูดตรงๆเหรอ
ว่า
ห้ามกินนะครับ
มันบอกกินแล้วตกนรกนะครับบอกเงี้ยเออเราก็เลยเอออ่ะอ่ะเข้าใจละ หลังจากนั้นคือจะไปแบบเดี๋ยวบอกมันเลยว่าพรุ่งเนี้ยเดี๋ยวพาไปเที่ยวต่อ เออต้องมีข้อแลกเปลี่ยน
กินป๊าป๊ากินได้แค่วันเกิดครับ
ป้าเกิดบ่อยแล้วเหรอปีเนี้ย
เกิดเกือบทุกวันเลย
ปีหนึ่งเกิดอยู่สามร้อยวัน
เกิดเกือบทุกวันเลย
ถ้าป๊าป๊าเล่นดัมมี่นี่เขาไม่ให้ป๊าป๊าเล่นด้วยแล้วเนี่ยขยันเกิดเหลือเกิน
ต้องนั่ง
ไม่ต้องบอกพี่แหม่มว่าถ้ามีแปลงอื่นอ่ะเอามาก่อนได้ภายในเดือนเนี้ย
แล้วบอกแล้ว
เพราะว่าคืออย่างน้อยคือเกษตรยังไม่ได้เกษียณยังไง power มันก็ดีกว่าตอนที่เกษียณไปแล้ว จะถ้า มีลูกค้าสนใจทำบัญชีก็คุยนอกรอบได้ นัดเจอ
กราบขอบพระคุณเลยนะ
นัดเจอที่ริมมากับตะวันแดง
วันนี้กำลังหาลูกค้า
ไปริมมาเลยนะ
ใช่
นะส่งเอกสารที่ลินมากับตะวันแดงเท่านั้นที่
เออ โอเค
เวลา
อื่นเราไม่ส่ง
เวลางานคุยไม่ได้เพราะว่าทำงานให้บริษัทกินเงินเดือนเขาไม่สะดวก
แล้วถ้าถ้าส่งที่ริมมาหรือตะวันแดงจะรู้เรื่องไหมเนี่ย
อ่ะอันนี้คือก่อนกลับก็คือเดินไปเคาน์เตอร์ด้วยเคบินนี่ก่อน
สรุปได้ค่าทำบัญชีพันห้าแต่ว่าเลี้ยงเลี้ยงเล่าลูกค้าอีกสองพันห้าขาดทุน
<laughs> ไม่ลูกค้าไงเอาพี่ส่งเอกสารพี่กลับเลยไหมคะ เอากลับเลยค่ะน้องเดี๋ยวพี่มีธุระต่อพี่ฝากเคลียร์บิลเคาน์เตอร์ให้ด้วย
รู้สึกว่างบ entertain จะเยอะไป
แล้วงานพี่จะลื่นปื้ดลื่นปื้ดเลยนะอย่างเงี้ย
ไม่มีทิป
เออ ทำยังไงก็หาข้อคันนิดไม่เจอเลยนะเออ
หาไม่เจอ
มีอยู่นะเดี๋ยวพี่ถามให้เพราะว่ามันมีอยู่ของเฮียตองอ่ะเขาถามหนูอยู่
อ๋อโอเค
เดี๋ยวพี่คุยให้
เอส พี การไฟฟ้า
ค่าคุยแพงนะ <laughs> ต้องบอกค่าคุยแพงนะ ต้องสักตะวันแดงสักโปรสองโปรเลยนะ
โอ้ยสามโปร
หมายถึงว่าเราไปกินหรือเราไปนั่งดูเขากิน
เดี๋ยวพี่ไปถามให้เพราะว่าแกเคยถามพี่อยู่
อ๋อ
ไม่รู้ว่าได้ไปหรือยัง
เออ แต่แกคุยไว้นานแล้วแหละแกถามนานแล้ว